สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตาชั่งผู้รับเหมา คันว่าราคาอ้อยบ่ดี เถ้าแก่คือพากันมาหาเฮ็ดตาซอกตาชั่ง ตาชั่งขนาดตาชั่งหลายๆก็มาตั้งซื้อแข่งกันอีก โอ๊ย ก็งงคือกันพี่น้อง แต่ราคาอ้อยปีนี้คือว่าล่ะบ่คือซุปี ปีกายนี่ยังว่าพันสามพันสี่เปิดลาน ปีนี้บ่รู้พี่น้องปีนี้ พันเอ็ดหกสิบบาทว่าซั่นว่า เออ คันว่าราคาบ่ดีเถ้าแก่กันมาเปิดลานใหม่ ตั้งเสาไฟฟ้า เป็นระยะระยะระยะไป เขาเจ้ามาเช่าสี่ไร่ สี่ไร่ปีละเท่าใดปีละปีละสามหมื่น <laughs> หกปีว่าซั่นว่า จ่ายปีละหกหมื่น แม่บ้านติบัดนี้
เมื่อวาน
อืม
เจ้าห้อยเรามีไปไหม
อืม โอ้มาเบิ่งลาน ลานอ้อยเปิดใหม่ใกล้แล้วใกล้แล้ว เขาเจ้ากำลังสิดำเนินการ ตาชั่งใหม่ใหม่ เหมือนคุยกับเจ้าของนา ให้เจ้าไถคันถอกคันแทออก หก สี่ไร่ สามหมื่น เส็งหก อั่น สัญญาหกปี จ่ายปีละ จ่ายสองปีต่อครั้ง แสดงว่าปีละหกหมื่น เฮ็ดนาได้ปีละหกหมื่นบ่พี่น้องสี่ไร่นี่ ก็สิบ่ได้คือว่าเนาะ อันนี้นั่งท่า ตีตีอย่างเดียวแต่ว่าจ่ายสามเที่ยพู้นน่ะ เอาเอาเอามาเบิ่งมาแยงคุยกัน เบิ่งกันเนาะพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้ามาตั้งลานอ้อยครับ